วันนี้จะพามาดูจุดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของ รถ MAZDA สองนะครับ ตัวนี้นะ อ่าก็เข้ามาที่ท้องอ่างเหมือนเดิมนะครับ จุดของเขาก็เหมือนเดิมครับอยู่ใต้เครื่อง เป็นน็อตเบอร์สิบเจ็ดนะครับเป็นตัวปลด ส่วนกองอยู่ฝั่งด้านนี้เป็นกอง เป็นกองเหล็กธรรมดานะ ครับ ไม่ยากไม่ยากนะครับถ้าเป็นจุดนี้ถ้ามีตัวยกขึ้นมาก็สามารถเปลี่ยนเองได้เลยง่ายๆนะครับ เปลี่ยนน็อตเบอร์สิบเจ็ดตัวเดียว ก็ถอดได้แล้วส่วนตัวนี้ใช้โซ่ถอดหรือเป็นตัวบล็อกมีก็ถอดได้หมดนะครับ โอเค อันนี้มาชี้จุดของรถ MAZDA สองให้ทุกคนดูนะครับว่าจุดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่จุดไหนนะ จะได้เปลี่ยนถ่ายกันได้ เตรียมอุปกรณ์ได้ถูกนะครับผม ส่วนรถรุ่นนี้ใช้น้ำมันเครื่องอยู่ประมาณ สี่ลิตรนะไม่เกินนี้นะครับ เริ่มต้นจากการที่ลอง พอปิดถ่าย จุดเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนกรองเรียบร้อยแล้วแล้วก็วัดดูนะครับว่า เติมไปสามลิตรน้ำมันได้หรือยังก็ค่อยเติมจนได้ระดับนะครับ แต่ไม่เกินสี่ลิตรหรอกครับ ยังไงถ้ามีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรยังไงก็ เข้ามาสอบถามได้นะครับ <laughs> ผมจะทำคลิปจุด เปลี่ยนเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ลูกให้ลูกค้าแล้วก็เพื่อนๆได้หาจุดเปลี่ยนถ่ายเองได้นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ